น่ารักน่ากินจริงๆเลยเป็นของที่กำลังฮิตในยุคนี้เลย มาแล้วลูก
ว้า
ว้าว
ว น่ากินมากๆเลยค่ะคุณพ่อ
ใช่ไหมล่ะลูก
ใช่ค่ะ น่ากินมาก
พ่อซื้อมาปอนด์เดียวซื้อให้ใบหยกคนเดียวถ้าพ่อเห็นหนูเอาช้อนมาตักกินเค้ก skibidi แสนน่ารักของน้อง หนูจะโดนแบบนี้
วันนี้วันเกิดเธอ เธออยากได้อะไรอ่ะปิ่นมุก
แล้วเธอล่ะ วันเกิดอยากได้อะไร พวกเราเกิดวันเดียวกันนี่
ฉันก็อยากได้เค้กเหมือนกัน แต่ฉันอยากให้มันพิเศษหน่อยอ่ะ อย่างเช่นเค้ก Skibidi หรือไม่ก็ cameraman อ่ะ
โอ้โห ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะใบหยก งั้นเธอช่วยขอพ่อให้หน่อยได้ไหม
เอาอะไรลูก
อ้าว คุณพ่อมาพอดีเลย พวกหนูอยากได้เค้กวันเกิดค่ะคุณพ่อ วันเนี้ยวันเกิดพวกหนู
อยากได้เค้กวันเกิดอย่างนั้นเหรอลูกได้ได้ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้นะ
แต่ว่าหนูอยากได้เค้กของ Skibidi แล้วก็ cameraman ค่ะ คุณพ่อหาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เค้ก Skibidi เค้ก cameraman มันเป็นยังไงเนี่ยก็ได้ก็ได้ถ้าเพื่อใบหยกพ่อซื้อมาให้ได้อย่างแน่นอน
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ แต่ว่าซื้อให้พี่ปิ่นด้วยได้ไหมคะ
เอาเอา เดี๋ยวพ่อจะซื้อมาให้ปิ่นมุกด้วยก็แล้วกันนะถ้าพ่อหาเจอนะปิ่นมุกนะ รออยู่นี่แป๊บนึงนะลูก
ดีใจด้วยนะปิ่นมุก พ่อซื้อเค้กให้เธอแล้ว
ดีใจมากเลยใบหยก
ดีใจอะไรลูก ถ้าใบหยกไม่ขอพ่อนะ พ่อไม่ซื้อมาให้หนูหรอกนะ รออยู่นี่แป๊บนึง มันดีจงดีใจอะไรหรอ มาแล้ว เค้ก Skibidi และก็เค้ก cameraman นี่ น่ารักน่ากินจริงๆเลยเป็นเค้ก white chocolate Skibidi พวกนี้สามารถกินได้ด้วยเป็นของที่กำลังฮิตในยุคนี้เลยใบหยกน่าจะชอบซื้อมาปอนด์เดียวพอให้ใบหยกกินคนเดียว <laughs> มาแล้วลูก
ว้าว
เค้ก skibidi toilet และก็ cameraman Speakerman
โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะคุณพ่อ
ใช่ไหมล่ะลูก
ใช่ค่ะ น่ากินมาก
หุบปากหนูน่ะไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเค้กมันน่ากินหรือไม่น่ากิน
เอ้า แล้วทำไมเค้กมีแค่ปอนด์เดียวล่ะคะคุณพ่อ ให้หนูกับใบหยกแบ่งกันคนละครึ่งใช่ไหมคะ
แบ่งกันอะไร พ่อซื้อมาปอนด์เดียวซื้อให้ใบหยกคนเดียวเพราะว่ามันหาซื้อยากยังไงล่ะลูก เอาใบหยกลูก เอาไปกิน คนเดียวเลยนะลูกนะ
เออ แล้วหนูจะกินอะไรล่ะคะ
ขนมไข่หงไงลูก ขนมไข่เต่า เดี๋ยวพ่อซื้อให้กินเอาไปเอาช้อนมาตักกินนะลูกนะกินตอนที่มันใหม่ๆแบบนี้แหละมันอร่อยลูกไปเอาช้อนมาตักกินนะลูกนะ
ค่ะคุณพ่อ
จะไปไหนเล่า
หนูก็จะไปเอาช้อนมาตักกินไงคะพ่อ
ก็บอกว่าของน้อง ถ้าพ่อเห็นหนูเอาช้อนมาตักกินเค้ก skibidi แสนน่ารักของน้องเพียงแค่คำเดียวแล้วก็ หนูจะโดนแบบนี้
อืม อืม อร่อยจัง ปิ่นมุกกินมา เฮ้ย ใครจะให้เธอกินเหล้า พ่อให้ฉันกินคนเดียว
ฉันไม่กินก็ได้ใบหยก
ปิ่นมุกนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พ่อก็ซื้อเค้กมา แต่พ่อไม่ให้หนูกินเลยอ่ะ พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะแม่
อย่างนั้นเหรอลูก
แม่ของหนูค่ะแม่
อุ๊ยแม่ขอโทษวันเกิดลูกทั้งทีทำไมคุณพ่อทำแบบนี้เนี่ยปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
อันนี้ลูกประโยคลูก
นี่คุณ
อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะวันเกิดลูกทั้งทีทำไมคุณไม่ซื้อเค้กวันเกิดให้ลูก
นี่ไงวันเกิดลูกผมก็ซื้อเค้กมาให้ลูกแล้วไง
ฉันหมายถึงปิ่นมุกต่างหากเล่า
ใบหยกลูกพ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเลยลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ มากด้วย คุณพ่อรู้ตัวไหมว่าคุณพ่อนิสัยไม่ดีมาก ชอบรังแกพี่ปิ่นทำตัวตาติงโหน่งมาก
คุณผมขอโทษนะ
ขอโทษฉันทำไมขอโทษปิ่นมุกนู่น
ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูกนะพ่อนี่เป็นพ่อที่แย่จริงๆเลยงั้นเดี๋ยวพ่อจะซื้อเค้กมาให้ใหม่นะลูกนะอันนี้ของใบหยกและอีกปอนด์หนึ่งพ่อจะซื้อมาให้หนูนะ
ได้ค่ะคุณพ่อ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ อย่าทำแบบนี้อีกนะคะคุณพ่อ
ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
สัญญากับหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
อืมดีแล้วล่ะคุณ
อาหารไม่อร่อยก็ขายทิ้ง แต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลย ก็เหมือนความรักที่เรามัวแต่ทนเฉย ถ้าเราไม่เคยคุยกันจะรู้ได้ไง ว่าใครจริงจังกับเราขายทิ้งแต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลย
อาหารไม่อร่อยก็ขายทิ้ง
ก็เหมือนความรักที่เรามัวแต่ทนเฉย ถ้าเราไม่เคยคุยกันจะรู้ได้ไง ว่าใครจริงจังกับเราจริงๆ